Zipmex Thailand แพลตฟอร์มเทรดซื้อขายเงินคริปโตเคอเรนซีในประเทศไทยชื่อดังแห่งหนึ่งที่ตัดสินใจประกาศหยุดระงับการถอนการฝากการเทรดเมื่อประมาณสองวันที่แล้วและนั่นก็หมายถึงผลสะท้อนมาถึงเรื่องของภาวะ ของคริปโตเคอเรนซีจากทั่วโลกลุกลามผ่านอาเซียนเข้าสู่ประเทศไทยนะครับ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Toyota Veloz
มาถึงเรื่องราวที่น่าสนใจสำหรับกรณีที่ จะบอกว่าไม่พูดเรื่องนี้ก็ไม่ได้นะครับแต่เราก็รายงานได้ค่อนข้างที่จะถือว่าอยู่ในอันดับต้นๆกับกรณีของ Zipmex Thailand แพลตฟอร์มเทรดซื้อขายเงินคริปโตเคอเรนซีในประเทศไทยชื่อดังแห่งหนึ่งที่ตัดสินใจประกาศหยุดระงับการถอนการฝากการเทรดเมื่อประมาณสองวันที่แล้วและนั่นก็หมายถึงผลสะท้อนมาถึงเรื่องของภาวะ ของคริปโตเคอเรนซีจากทั่วโลกลุกลามผ่านอาเซียนเข้าสู่ประเทศไทยนะครับ ท่านผู้ชมครับ Zipmex ประเทศไทยเนี่ยก็เป็นบริษัทลูกที่เกิดขึ้นจากการร่วมมือระหว่าง Zipmex Digital ที่ประเทศสิงคโปร์จับมือกับทางด้านของ ผู้ก่อตั้งหรือว่าผู้ลงทุนหรือว่าผู้บริหารที่เป็นคนรุ่นใหม่ไฟแรงซึ่งอยากจะขยายการทำแพลตฟอร์มซื้อขายเงินคริปโตเคอเรนซีเนี่ยเข้ามาถึงในประเทศไทยท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าในแถบอาเซียนเนี่ยน่าสนใจหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของศูนย์กลางทางการเงินของสิงคโปร์นะครับหรือว่าการต้องการอยากจะคิดโมเดลใหม่ๆของสิงคโปร์เรื่องนี้เนี่ยจริงเราได้เป็นฉากเลยนะฮะแต่ว่าสิ่งที่กำลังพูดถึงตรงนี้เนี่ยนะครับมันทำให้เกิดภาวะอย่างที่เงิน short เงิน short ซึ่งมาจากการที่แต่ละแพลตฟอร์มของคริปโตเคอเรนซีไม่ว่าจะเป็นบริษัทลูกหรือว่าเป็นบริษัทแม่เนี่ยนะครับจะมีการนำเอาเงินของนักลงทุนที่ฝากเนี่ยไปปล่อยต่อโดยให้ผลตอบแทนคืนกับนักลงทุนที่ฝากจากประตูแรกหรือด่านแรกและในแต่ละแพลตฟอร์มนั้นก็นำเงินของนักลงทุนเนี่ยไปปล่อยต่อนะครับหรือว่าอาจจะนำเข้าไปลงทุนอะไรก็แล้วแต่ซึ่งก็เป็นหลักการของการหาผลตอบแทนถูกไหมครับสำหรับแพลตฟอร์มที่ต้องการแบบว่า ให้ผลตอบแทนสูงขานี้แล้วไปปล่อยสูงจากขานู้นและเอากำไรกำไรซึ่งเกิดขึ้นตามหลักของภาษาอังกฤษที่เรียกกันว่า arbitrage หรือการหากำไรจากส่วนต่างของผลตอบแทนนั้นและก็กลายเป็นผลประกอบการเป็นหนึ่งในช่องทางรายได้นอกเหนือจากธุรกรรมในการเทรดปกติซึ่งก็จะมีค่ารายได้ที่เกิดขึ้นนะฮะอันนี้คือเป็นโมเดลปกติเลยเพียงแต่ว่ามันมาอยู่กับเรื่องของสกุลเงินที่มีความเสี่ยงสูงและไร้ซึ่ง สินทรัพย์เข้ามาเป็นหลักประกันอย่างเช่นคริปโตเคอเรนซีซึ่งเกิดขึ้นมาจากเทคโนโลยีบล็อกเชนในช่วงระยะเวลาร่วมทศวรรษที่ผ่านมาทีนี้อย่างกรณีที่เกิดขึ้นของทาง Zipmex ประเทศไทยเนี่ยนะครับก็ได้ มีผู้บริหารระดับสูงของทาง Zipmex เมืองไทยก็ออกมาแถลงชี้แจงไม่ว่าจะเป็นทั้งส่วนตัวหรือว่าเป็นทางการผ่าน Zipmex ทางด้านเพจของเขาแล้วก็ยืนยันนะครับว่าก็ให้ความมั่นอกมั่นใจกับบรรดานักลงทุนที่ เข้าไปเป็นสมัครสมาชิกกับทางแพลตฟอร์มของ Zipmex แล้วก็ยืนยันนะครับว่าจะพยายามทำทุกวิถีทางเนี่ยในการที่จะนำเงินของนักลงทุนเนี่ยนะครับซึ่งเกิดขึ้นจากกระบวนการวิธีคิดของแพลตฟอร์มรายนี้นำไปฝากเพื่อหาผลตอบแทนในต่างประเทศกับหุ้นส่วนหรือพันธมิตรที่อยู่ในเครือแต่ปรากฏว่าบริษัทแม่ที่ต่างประเทศนั้นเผชิญปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของภาวะสภาพคล่องช็อตแล้วมันก็เป็นลูกโซ่ต่อกันมาเนี่ยซึ่งเรื่องนี้ก็ถือว่าถ้ามองในแง่ของการแสดงความรับผิดชอบหรือการแสดงการส่งสัญญาณที่ชัดเจนต่อเนื่องเพื่อสร้างความมั่นอกมั่นใจส่วนจะฟื้นกลับมามากน้อยแค่ไหนมันคือจิตใจของนักลงทุนแต่ละทนแต่ละคนที่กำลังเผชิญบทเรียนครั้งประวัติศาสตร์และเป็นบทเรียนทางประสบการณ์ของการลงทุนในสินทรัพย์ประเภทนี้บนยุคสมัยใหม่อย่างชนิดที่เหลือเชื่อว่าทำไมจะเกิดขึ้นได้เร็วอย่างนี้ภายในช่วงเวลาเพียงแค่ทศวรรษที่ผ่านมาของการเกิดขึ้นของคริปโตเคอเรนซี อันนั้นก็ต้องว่าไปนะครับส่วนใครจะมั่นใจแล้วแต่หรือไม่มั่นใจก็ต้องหาข้อมูลมานะครับแล้วก็มาสดับตรับฟังกันก็ว่ากันไปแต่ที่นี้สิ่งหนึ่งที่ปรากฏปัญหาที่เกิดขึ้นซึ่งทาง Zipmex Thailand นะครับแพลตฟอร์มนี้เขาก็ยอมรับตรงๆนะครับว่ามันเกิดปัญหาจริง จากการที่ พูดให้กระชับสั้นง่ายๆก็เอาเงินฝากของบรรดานักลงทุนที่อยู่ในประเทศไทยที่เปิดบัญชีกับ Zipmex นี่แหละครับนำไปให้กับบริษัทแม่ที่อยู่ต่างประเทศซึ่งก็คือสิงคโปร์ ในส่วนหนึ่งก็คือมีการนำดังกล่าวนั้นไปให้กับ บริษัทดังกล่าวและบริษัทดังกล่าวนั้นก็นำไปลงทุนต่อหรือนำไปปล่อยกู้ต่อ ด้วยจำนวนเงินที่รวมๆกันแล้วเนี่ยนะครับร่วมประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านนะครับซึ่งทาง Zipmex เขาก็แจ้งออกมานี่เป็นตัวเลขที่ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถหาดูได้เขาบอกว่าตัวเลขจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ Zipmex ประเทศไทยเนี่ยก็เอาไปฝากไว้กับ Babel Babel เนี่ยนะครับก็เป็นแพลตฟอร์มหนึ่งที่อยู่ในต่างประเทศของคริปโตเคอเรนซี สี่สิบแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งประมาณ ห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐเอาไปฝากกับแพลตฟอร์มที่ที่มีชื่อว่า Celsius Network จำได้ไหมครับ ถ้าใครติดตามคุยกับบัญชากับ BTimes มาตลอดแพลตฟอร์ม Celsius Celsius Network ก็เกิดปัญหาเกี่ยวกับสภาพคล่องจนกระทั่งต้องมีการปลดพนักงานแล้วก็ประกาศหยุดการบริการฝากถอนเทรดคริปโตเคอเรนซีของ Celsius Network เหมือนกันและผมก็กำลังจะบอกว่านี่คือปัญหาของการพันโดมิโนพัวพันสะท้อนตี back กลับหลังมาถึง แพลตฟอร์มหรือบริษัทที่ให้กู้หนี้ยืมสินกับระบบที่อยู่ในวงการของเทรดคริปโตเคอเรนซี แต่มันนึกไม่ถึงในตอนแรกว่าที่สุดมันจะลามมาถึงบริษัทแม่ของ Zipmex Thailand ที่อยู่ที่สิงคโปร์และบังเอิญก็คือว่ามีบริษัทที่อยู่ภายในอาเซียนซึ่ง Zipmex Thailand ของสิงคโปร์ Zipmex Digital ที่สิงคโปร์ก็มาเปิดสาขาร่วมกับผู้ก่อตั้งในประเทศที่ Zipmex Thailand ในประเทศไทย มันถึงพันกันอย่างนี้ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าหากว่าต้นทางไม่เกิดขึ้นจากภาวะสินทรัพย์ของคริปโตเคอเรนซีที่ขาดความเชื่อมั่นขาดความเชื่อถือเนื่องจากสภาวะของตลาดไม่เอื้อไม่ดีเงินเฟ้อขึ้นดอกเบี้ยขึ้นแรงแล้วผมบอกแล้วว่าการเคลื่อนไหวของคริปโตเคอเรนซีในต่างประเทศตอนขณะนี้มันไปเกาะปัจจัยของการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นนิวยอร์กสหรัฐซึ่งในช่วงการเกิดขึ้นคริปโตเคอเรนซีแรกๆนั้นจะไม่เกาะกันเลยนะคือมันจะแยกกันเด็ดขาดแต่ว่า สามสี่ ปีให้หลังเนี่ยถ้าหุ้นนิวยอร์กขึ้นคริปโตขึ้นถ้าหุ้นนิวยอร์กตกต่ำ ก็ตกต่ำถ้าซบเซามันก็นิ่งๆเหมือนกัน นะฮะและนี่ก็มันถึงได้พันมาถึงขนาดนี้ครับดังนั้นแล้วเนี่ยจากการออกมาแถลงยอมรับของทางด้านผู้บริหารของ Zipmex เนี่ยนะฮะไทยแลนด์เนี่ยก็เห็นชัดว่าตรงนี้นะครับเกิดปัญหากับทางด้านของเงิน ที่เอาไปตอนนี้มันพันอยู่ที่ต่างประเทศนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยมีนักลงทุนในไทยนะครับซึ่งลงทุนเปิดผ่านแพลตฟอร์มของ Zipmex Thailand เนี่ยร่วมๆประมาณนะตามรายงานข่าว หนึ่งพันแปดร้อย คนก็ไปเปิดไลน์กลุ่มขึ้นมาครับแน่นอนครับเวลาคุณลงทุนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วอยู่ดีๆบอกว่าห้ามถอน ยุ่งนะฮะอย่างเช่นจะไปฝากเงินกับธนาคารแล้วบอกห้ามถอนอันนี้สงสัยเลยครับว่าเกิดอะไรธนาคารงอนแง่นใช่ไหมสภาวะเศรษฐกิจไม่ดีใช่ไหมเกิดอะไรขึ้นเหมือนกันครับนักลงทุนที่เทรดใน Zipmex Thailand ก็จะเกิดความรู้สึกอย่างนี้ทันทีครับว่าเมื่อคืนสองคืนที่แล้วอยู่ดีๆก็ประกาศหยุดบริการรับฝากรับถอนเทรดคริปโตเคอเรนซีหรือแม้แต่สกุลของเขาเองที่เรียกกันว่า ZipUp Plus มัน หนึ่งพันแปดร้อย คนนี้ก็เลยมาตั้งไลน์กลุ่มครับแล้วก็พูดถึงเรื่องนี้ว่าอ่ะก็พยายามติดต่อบริษัทก็พยายามติดต่อ call center ก็พยายามทำนู่นทำนี่ส่วนการจะรับการตอบรับแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเฉพาะหลังหรือว่าอาจจะเร็วช้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็กลายเป็นประเด็นอย่างเช่นไลน์บางอย่างนี่นะครับก็โพสต์วิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับเรื่องของแพลตฟอร์มดังกล่าวนะฮะว่าเอาเงินไปลงทุนที่อื่นแล้วเนี่ยนะครับก็ยังพูดถึงว่าเงินก็ถอนไม่ได้นะครับหรือว่าถอนเงินบาทไปแล้วไม่เข้ากระเป๋า wallet นู่นนี่นั่นอันนี้ก็กลายเป็นเรื่องที่ต้องแก้ไขกันอย่างเร็วที่สุดและกลตกลตเองก็จี้ให้กับบรรดาผู้บริหารของ Zipmex Thailand เนี่ยออกมาพูดเรื่องนี้ออกมาชี้แจงแถลงไข นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทย สำหรับกรณีแรกครั้งประวัติศาสตร์ของวงการคริปโตเคอเรนซีในประเทศไทย Zipmex Thailand ที่เจอกับกรณีที่ต้องหยุดให้บริการชั่วคราวแล้วก็พบว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการนำเงินฝากนักลงทุนเนี่ยนะครับไปปล่อยให้กับบริษัทแม่ที่สิงคโปร์และบริษัทแม่ที่สิงคโปร์ก็นำไปปล่อยเป็นลักษณะของลูกโซ่อย่างนี้เพื่อหาผลตอบแทนที่เกิดขึ้นในสภาวะที่ปรากฏว่าตลาดไม่ได้เอื้อเลยและตลาดมีการปรับตัวอย่างรุนแรงที่สุดครั้งประวัติศาสตร์ของคริปโตเคอเรนซีระดับโลกสะท้อนเข้ามาถึงประเทศไทยนะครับนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่นำมาเล่าสู่กันฟังแบบกระชับสั้นๆง่ายๆนะครับเพราะว่ารู้สึกแฟนของเราเนี่ยจะไม่อยู่ในวัยของคริปโตกันเท่าไหร่ <laughs> ไม่แน่นะไม่แน่นะนะฮะเพราะว่าอย่างเมื่อสักครู่สังเกตจากคำถามและคำตอบส่วนใหญ่ไม่กล้าลงทุนจริงๆนะครับแล้วเกิดจากเรื่องกรณีอย่างนี้เนี่ยนะครับถามท่านผู้ชมต่อเลยครับว่า ท่านผู้ชม เชื่อมั่นหรือมั่นใจในการลงทุนคริปโตเคอเรนซีหรือไม่ เชื่อหรือไม่เชื่ออ้าวเอาละครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะตอนนี้ราคาคริปโตตกต่ำเกิดภาวะล้มละลายของแพลตฟอร์มหลายแห่งระดับโลกและลามเข้ามาถึงในแถบอาเซียนแล้วก็มาถึงกรณีของแพลตฟอร์มชื่อดังในประเทศไทยซึ่งเกิดปัญหาต้องหยุดระงับการให้บริการถอนฝากหรือเทรดท่านผู้ชมเชื่อ หรือไม่เชื่อมั่น วงการลงทุนคริปโตเคอเรนซีอ่ะตอบง่ายๆเชื่อหรือไม่เชื่อแค่นั้นเองนะครับท่านผู้ชมเชื่อหรือไม่เชื่อมั่นวงการคริปโตเคอเรนซีไม่ว่าจะเป็นในประเทศไทยหรือระดับโลกส่งกันเข้ามานะครับเชื่อหรือไม่เชื่อนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันตามระเบียบเลยนะครับ